ปะ พี่อย่างนี้ ซื้อดูครั้งแรกรู้ว่าตั้งใจทุกคน ที่ซื้อเพราะดูตั้งแต่แรกรู้เลยว่าตั้งใจทุกคนขอบคุณมากครับผม ตั้งใจครับ บ่ได้เอาเงินพี่น้องฟรีๆเด้ครับ ผมก็ลงทุนอยู่ ลงทุนหนึ่งหลายใจค่าแห้งลูกๆลูกๆกับน้องๆก็ได้ค่า โตไปรอเลี้ยงในช่วงปิดฤดูกาลสองก็เช่าชุดเช่าอะไรมาที่มันเป็นงานวัฒนธรรมเงี้ยฮะเฮาบ่ได้มีจังซี่ก็ ไปเช่ามาเพื่อให้มันสมบูรณ์ วันเกิดน้องแอนอย่าลืมทำกลุ่มปิดนะครับครับผมอ๋อบัตร meeting ของแอนน่ะเหลืออยู่ประมาณ50ที่นั่งอยู่นะครับทุกคน ใครที่ยังไม่ได้จองเนี่ย 1,290 บาทได้เสื้อหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ เป็นงานแฟนมีตแอนอรดีในวันเกิดแอนด้วยนะครับ ที่โรงแรมเราเลย The Boss Green Hotel ตอนนี้เหลืออยู่50 บัตร ตอนนี้เหลืออยู่50 บัตรนะครับผม ถ้าโรงแรมเต็มทุกคนไม่ต้องห่วงคือ มันอยู่ในพื้นที่ที่โรงแรมเยอะอยู่แล้วมันอยู่ในเมืองเขตไกลเมืองอยู่แล้วสิไหมครับ โรงแรมอยู่ในเมืองก็เยอะนะครับ ไม่ต้องห่วงคือมาเลย 1,290 ขายเป็นเก้าอี้นะครับ ขายเป็นเก้าอี้ นะครับเป็นงานแฟนมีตทุกคนจะได้เสื้อหนึ่งตัวแล้วก็ เริ่มตั้งแต่1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ1 ทุ่มถึงเที่ยงคืน2 ชั่วโมงแรกก็จะเป็นกิจกรรม meeting แฟนคลับแอนอรดีนะครับในทุกๆบ้านทุกๆชมรมก็คือทุกท่านที่มานั่นแหละ ก็คือเป็นแฟนพันธุ์แท้เลย ซื้อบัตรเข้ามา 1,290 บาท นะครับ กิจกรรมที่จะทำให้ทุกคนได้ใกล้ชิดสนิทกัน มีรถตัดหน้าเรา กิจกรรมที่ทุกคนแบบใกล้ชิดสนิทกันนะครับแล้วก็2 ชั่วโมงท้ายก็จะเป็นพี่อ้อมไม้เมือง ร้องเพลงเพราะๆให้พวกเราได้อบอุ่นอบอุ่นเป็น feel อบอุ่นครอบครัว นะครับแล้วม่วนจอยกับเวียงนฤมล นะครับเวียงนฤมลกับ15ทุกคนแบบปิดท้าย เราก็จอยกันเต็มที่เลยเครื่องดื่มมีขาย มาต้องมาได้เหลือบัตรอยู่50บัตร ถ้าใครอยากซื้อบัตรแฟนมีตของแอนในวันเกิดแอนนี่ครับ ก็ไปที่เพจซื้อตั๋ว AB Story นะครับซื้อตั๋ว AB Story ก็ สิบอกว่า มันเป็นหลายงานในวันเดียวกันในโอกาสเดียวกัน ทั้งเปิดคาเฟ่อย่างเป็นทางการด้วย เปิดคาเฟ่เปิดห้องประชุมอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ แล้วก็วันเกิดแอนด้วยแฟนมิตแอนด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเด้อ